สรุปว่าไปเที่ยวจีนน่ะต้องใช้ power bank ที่มี CCC หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังจากคนที่ไปเที่ยวจีนมาและถามเพื่อนมาเยอะมาก ช่วงก่อนหน้านี้รัฐบาลจีนอ่ะเขาได้ประกาศมาตรฐานหนึ่งขึ้นมาในการที่เอา power bank ขึ้นเครื่อง คือต้องมีเจ้าสัญลักษณ์ สาม ซี แบบนี้เนี่ยแหละ มันจะมีความคล้ายกับ ซี อี หรือส่วนของมอกของไทย ปัญหามันเริ่มจากตรงนี้แหละครับ เขาประกาศว่าแค่สายการบินภายในประเทศเท่านั้น แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยมีบางคนเขากลับจากเซี่ยงไฮ้มาไทยก็โดนทิ้ง power bank ซะงั้น ในขณะที่บางคนเองก็ไม่โดน ก็อาจจะแนะนำว่าอัปเดตข่าวสารกันอีกทีว่าเมืองไหนสามารถเอา power bank ที่มี CCC กลับได้บ้าง อย่างที่เกมไปมารอบล่าสุดอะเกมก็ใช้ power bank ของ Uneed ตัวนี้ สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับเขามีสัญลักษณ์ CCC ให้เรียบร้อย เขาก็มีมอก ซี อี ให้ครบเลย ไม่ต้องมานั่งกังวลด้วยว่าจะโดนเจ้าหน้าที่เนี่ยเอา power bank ของเราทิ้งหรือเปล่า คือตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวที่เรามองว่าครบจบเลยนะ มันมีปลั๊กแบบนี้เป็นหัวชาร์จในตัว ไม่ต้องหาสายมาเสียบให้ยุ่งยาก ชาร์จเป็น MagSafe ได้ด้วย แต่ถ้าจะเสียบสายจริงๆอ่ะ สามารถมีได้ทั้งสาย Lightning สาย ยู เอส บี ซี รวมถึงจะเป็นสาย ยู เอส บี เอ ก็ได้ สายที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าครบมาก ยู เอส บี ซี to Lightning สามารถที่จะเสียบ Lightning แล้วก็ชาร์จมือถือที่เป็น ยู เอส บี ซี ได้เลย หรือถ้าเกิดว่ามือถือเราเป็นพอร์ต Lightning อ่ะก็แค่เสียบสลับกัน เขามีให้เลือกหลายสีนะครับ อย่างที่อยู่ในมือกันเนี่ยจะเป็นสีขาวกับสีดำ สนใจพิกัดก็ที่เดิมเลยครับ